ฟังเพลงเพราะๆกันนะครับผม
จัดไป
ช่วยร้องด้วยนะ
แล้วเธอจะมองเห็นกันบ้าง
เพลงนี้ผมร้องเป็นครั้งแรกเลยนะตื่นเต้นมากเลย
เพลงนี้พี่ก็ร้องเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
แฮ่ไม่ใช่
นานานา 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 ก็เธอเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้ทุกวัน ของฉันมีรอยยิ้มได้ ความสุขของฉันจึงง่ายได้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเธอ อาจดูเหมือนมันไม่มากมายแต่ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความหมาย
พร้อมกันไป
คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสาย คิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสองได้แอบมองที่ตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียวแสนยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ ถ้าหากพรุ่งนี้เธอยังไม่สนใจ
เพลงที่เต้นได้
พรุ่งนี้ก็เจอได้ไหม ก็ไม่เปลี่ยนผันไปเพราะว่าใจ ก็รักเธอผู้เดียว อาจดูเหมือนมันไม่มากมายแต่ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความหมาย
อีกรอบนึงมา
คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสาย คิดถึงเธออีกที ช่วงบ่ายสองได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว ก็แค่เธอคนเดียว ยิ่งใหญ่ รู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ นานานา แล้วเธอจะมองเห็นกันบ้างไหม รู้ สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ นานานา แล้วเธอจะมองเห็นกันบ้างไหม รู้สึกไหม นานานา นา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 
อ่ะ
นานานา ขอจบพอดีเลย
ขอบคุณครับ เพลงพี่ไปแล้ว
ครับผม ครับผม
พี่ต้องไปร้องเพลงน้องบ้างแล้วเนี่ย
ครับผมต่อไปนี้เต้นกันด้วยนะครับผมเพลงสุดท้ายแล้ว
พี่ด้วยเหรอ
เต้นด้วยอยากเห็นพี่กระชาเต้นไหมฮะ
พี่ต้องเต้นด้วย
นั่นไง พร้อมไหมพร้อมไหม โอ้ไม่มีเสียงเลยพร้อมหรือเปล่าครับ โอเคนะครับผมเพลงต่อไปนี้สนุกกันให้เต็มที่เพลงสุดท้ายของเราตรงนี้แล้วนะครับผมใครอยากเต้นจัดเต็มเลยนะครับผมดนตรีมาเลยฮะ
อ่ะ
วอร์มเอวได้ไหม
ยังไง
ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโด ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลห้ลายโย
โอ ย
พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตร
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
เฮ้เฮ้
กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ชัวร์เธอน่ะโสดไหม
โสดไหม
จะได้กล้าพูดว่า I love you
เธอบอกให้ดูเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอก็จะไปก็นัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีจะรีบโทรมาจีบ
ยังไง
มาความโสดรัก
ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอย
โสดไม่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาก็ตามเธอมาก็ได้เวลาใจใหญ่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 โอ้ยฉันได้เจอตัวแม่เต็มเต็มผมขอเป็นคนดู
ทิมตา
เจ็บอกซ้ายลือลงมาถึงงามดา
ไว้
ถูกคนสวยมาโยนความหวังให้อยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยาก
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ชัวร์เธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you
เธอบอกให้ดูเองคืนนี้เธอแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองก็แฟนไม่มีถ้าอยากจีบ
แล้วก็จะไป
ก็นัดกันให้ดีปั่นตัวอีกทีจะรีบโทรมาให้ดีด้านหลังขอแรงๆ
มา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 
ป้า
ความโสดพระมานกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดไม่คิดเป็นร้อยไม่คิดเป็นร้อยนี่จะ200โสดมันบางเวลาถ้าตามทำมาก็ได้เวลาจ่อยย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 ่อยอุ้ยเซ็งเลยเจอตัวแม่เต็มเต็ม
ขอดูมือคนหน้าตาดีสองมือพร้อมกันครับ ความโสดแบบนี้ไม่มีมาบ่อยบ่อยไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆไม่ได้มาอ่อยอยากขออีเมล WhatsApp ไลน์หรือวิชาขอร้อยให้ร้อยบอกเลยนะจุดนี้รีบติดเต็มที่ความโสดที่มีน้อย เอาว่าไง
ยังไงนะ สงสารคอพี่บ้าง
โอเค เดี๋ยวสะบัดมากเดี๋ยวสีผมหลุดนะ
ขอบคุณมาก สุดท้าย
มา
ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดไม่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยนี่จะ200โสดเป็นบางเวลาจะการทำมาได้เวลาย่อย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  ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอย
อย่าเบาอย่าเบา
โสดไม่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยนี่จะ200โสดเป็นบางเวลาจะการทำมาได้เวลาย่อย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  เสียงเลยเจอตัวแม่เต็มเต็ม
ฮิฮิอาฮิอาฮิอา เสียงมาหน่อยเซ่อีกสักรอบหนึ่ง เอาจังหวะจังหวะด้วย อ่า อ่า อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คชากับน้องปอน่ารักมากอ่ะสุดท้ายละ
มีถังออกซิเจนไหม
อ่ะเดี๋ยวเจ๊พัดให้ลูกเอ้ย
ไม่ค่อยได้เต้นใช่ไหม
เต้นกันแซ่บมาก เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเทพอุดมพรลาดพร้าวของเราครบรอบ
ครับ
40 ปี อยากจะให้น้องๆสองคนอวยพรอะไรกับผลิตภัณฑ์ชาวเกาะแม่พลอยนิดนึงค่ะ
ครับผม
ก็ ตั้งแต่เกิดเราก็จะได้ยินชื่อมาตลอดนะครับผมสำหรับชาวเกาะแล้วก็แม่พลอยนะครับ
จ้ะ
ก็วันนี้ก็ขออวยพรครบรอบ 40 ปี ขอให้ รุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่คู่คนไทยให้คนไทยได้กินกะทิดีๆ กินน้ำพริกแกงอร่อยๆ ตลอดไปนะครับผม
ค่ะ
ก็ขอให้กิจการค้าขายรุ่งเรืองครับ มีปีที่ 50 60 แล้วก็มีต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
โอเคอ่ะทีนี้ให้สองหนุ่มฝากผลงานอะไรกับแฟนๆชาวอุดรนิดนึงค่ะ
ครับผม ก็ของผมนะครับ เพลงใหม่กำลังจะปล่อยนะครับผมเป็นเพลงโปรเจกต์ของธนนท์คนมหานิยมของน้องนนท์ The Voice นะครับผมก็ชื่อเพลงสามผ่านนะครับผมก็รอติดตาม
ค่ะ
MV ถ่ายกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ฝากละครมนรักสองฝั่งคลองนะครับใกล้จะ on air แล้วทาง PPTV HD นะครับแล้วก็ตะวันยอแสงทางช่อง 3 นะครับผม
โอเคคชาละลูก
ฝากด้วยครับ
ก็ขอฝากซิงเกิลไปด้วยแล้วกันครับ รอฉันอยู่ตรงนั้นฮะ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่มาให้ได้ฟังกันครับ แล้วก็มีซีรีส์ทางช่อง GMM ด้วยครับ You Prince ฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วย
โอเค ฝากผลงานของน้องๆด้วยนะคะเดี๋ยวให้น้องๆพักก่อนเหงื่อไหลเยอะมากๆเลยช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับปอและคชาค่ะ
ครับผม ได้ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณต้นยี่สิบด้วยครับผม
ขอบคุณสองหนุ่มมากๆนะคะ ที่มาทำให้บรรยากาศภายในงานของเราสนุกสนานขึ้นมา แต่ว่าอย่าลืมค่ะ รักปอ กินพริกแกงแม่พลอย รักคชา ใช้ผลิตภัณฑ์ชาวเกาะฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆ จากชาวเกาะและก็แม่พลอยค่ะ กับมหกรรมอร่อยขั้นเทพ 40 ปีเทพผดุงพรมะพร้าว พรุ่งนี้เรายังมีกิจกรรมอีกหนึ่งวัน แต่ว่าเราจะย้ายไปที่สาขานาดีนะคะ ได้เจอกับพี่เวีย ใครอยากจะเจอก็ตามไปได้ลางานไปนะคะ ด้านหลัง ลางานนะคะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่ได้คูปองถ่ายรูปอยู่ไหมคะ มีไหมคะ กี่ท่านคะ กี่ท่านคะ กี่ท่านคะอ่ะเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ขึ้นมาถ่ายรูป แล้วให้น้องๆลงไปซับเหงื่อ